สวัสดีค่ะ หน้างานวันนี้ <laughs> เริ่มต้นด้วยคำว่า กินปลาบาร่า เอาล่องกันนะ
Animal.
<laughs> พี่น้องไง ไง สิพามาเบิงอันนี้หลังเวทีนะคะ กำลังกางเต็นท์ น้องๆแดนเซอร์กำลังเตรียมกางเต็นท์ให้ศิลปินนะคะ พี่น้องคะ นี่ เวทีเราทีมงานคอนวอยกำลังขมักเขม้นพากันตั้งเวทีซอยกันนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงบ่แม่นสิหกโมงแล้วบ่พี่น้อง เอาใจช่วยพวกเราหน่อยนะคะ เดินทางไกลมาฮอดกะช้าเทิงทีมงานเราก็บ่ทันหลายนะคะ กำลังช่วยกันตั้งสิได้เล่นจักโมงพี่น้องคะ สำหรับคนหมู่บ้านนี้ชมฟรี สำหรับคนหมู่บ้านอื่นบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ ซอดแจ้งวันนี้ วัดสว่าง วัดสว่างคาลมบ่ วัดสว่างคาลม บ้าน บ้านผือ บ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอจตุรพักตรพิมานนะคะ นี่ เทศบาลตำบลหนองผือ เล่นอยู่หน้าเทศบาลเลยพี่น้องค่ะ ฮะ ได้ยินข่าวว่าสาดหลายหลายเต็มพื้นที่แล้ว แม่สวัสดีค่ะ อันนั้นหลังชมพู่ชมพู่เขาคือกลางแล้วก่อนหมู่แถนะ ของสุดารัตน์กลางท่านแล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้ฝุ่นค่อนข้างไง เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกท่านนะคะ สู้ๆนะคะ พ่อสู้ๆ ทำไมปีนี้หลายหน้าที่จังเลย ทำทุกอย่าง <laughs> สู้ๆค่ะ ถ้าสิรอดไปหูใดได้ ย่าทิมเล็กใส่หัวอีหลาด้วยค่ะ <laughs> เอาเพิ่นคือหัวหล่อ สู้ๆค่ะ <laughs> เอาเสียงข่อยคิดว่าหายแล้วสรุปแล้วบ่คันหาย <laughs> ถ้าห้ามแงนตอนอยู่ใต้ <laughs> เดี๋ยวมันสิเห็น <laughs> ทีเดศาสตร์ อันนี้เขียนว่าอะไร เอาจองแล้วโกวิทผัดวะ แต่คนละวิทหรือเปล่า
บ้านพระเอกโควิดเท่าใดดอก ร้อยเอ็ดเนาะ
คนละวิทนะค่ะสวัสดีค่ะ นึกว่ามันมาจองศาสตร์น้ำเขา <laughs> นี่คุณแม่แล้วมาจองศาสตร์ <laughs> มาจองศาสตร์ติค่ะแม่
จ้า มาเบิ่งคักๆนี่แหล้ว
<laughs> มาเบิ่งคักๆนี่ล่ะแม่เรามาแต่ก่อนหมู่เลย ต้องเตรียมผ้าห่มเด้อคุณแม่ค่ะ โอ้ ป๊าดกาฬสินธุ์
มาแล้วกาฬสินธุ์
โอ้มาหาลูกว่าซั่น
โอ้มาหาลูก
ลูกผึ้งบ่แม่
ลูกผึ้งลูกผึ้งสุดารัตน์ที่บอก
<laughs> สรุปแม่ว่าผู้ใดคือผึ้ง เอาอันนี้มีฮอดหมอนพี่น้อง
เออเอาหมอน
ใบบักม่วงใบบักย่อม ป๊าดอันนี้สาดนี่กิ้งได้สามตลบ สวัสดีค่ะ
โอ้ผมมา
<laughs> หัวก็มาหอดค่ะ
เวทีบ่แล้วเพิ่นก็มานั่งเบิ่งเวทีพุ่นน่ะ
แม่ สู้สู้ สู้สู้ <laughs> สามทุ่มก็บ่ได้เล่นเพิ่นว่า
ได้เล่นได้เล่นแล้วมาตรฐานแล้วมาตรฐาน
เบิ่งแม่ แม่แล้วคือนางคือสิ้นหวังท่านะ <laughs> ท่ากันเด้อแม่สวัสดีค่ะ
หนาวว่ามื้อนี้หนาวว่ามื้อ
หนาวค่ะหนาว
วัดนี้เคยมาอีหลีประจำในตะกี้ตลาดตั้งไปตั้งแต่เสียย่างอ้อมอยู่พุ่น
หนาวแห้ง เราเคยมาเหรอ
เคย
เอาอันนี้คือห่านกับเขามีซ้ำนี่บ่
เออ
หรือว่ามันยาวออกไป
ไม่รู้
เราเดินไปดูไหม
ไปดูปะ มังสาเป็นเป็น
อีแม่แล้วสิ้นหวังแห้งแล้วนางถาเบิ่งหมอลำ แม่ถาก่อนเด้อแม่เด้อ
เวลาชมเดี๋ยวฟัง ฟังมาเบิ่งสถาน ทำกัน
สวัสดีค่ะ ก็ไม่เห็นไง <laughs> กินข้าวไป พี่แดนสวัสดีค่ะ กินข้าวยัง <laughs>
ของน้ำอยู่ในวัด
สู้สู้ค่ะ <laughs> เว้ากะซ่า
ตอนนั้นยางมาน้ำกันใจอยู่เด้ของน้ำอยู่วัด
เอา
จำได้นี่เคยมาอีหลีมาในยางมาเผาของน้ำวัด
อันนี้ทีมงานเฮาบ่นี่
ใจ
บ่แม่น <laughs>
ยางมาเผา
ก็คิดว่าทีมงานเนาเขาไปเล่นบ่พี่แพ็ค
เด้งดึงค่ะ
เออสไลเดอร์ เด้งดึงอีกอันนึง เดี๋ยวเราจะพามาเยี่ยมชมของกินค่ะว่ามีอะไร มีใส่ย่างต้มเส้นว่าซั่นอ๋อนี่ไงวัดสว่างคารมวันนี้เราไม่ได้เล่นอยู่ในวัดนะคะเราเล่นอยู่หน้าเทศบาล
เหมือนเดิมเคยมาตอนนั้นน่ะ
บัตรหนึ่งร้อย
ตอนนั้นเป็นงานตลาดตั้งเต็มตรงนี้
อุ้ยบ่แม่นมีสอยดาวอยู่ตินั่น
บัตรหนึ่งร้อย
บัตรหนึ่งร้อยแต่คนหมู่บ้านนี่คนหมู่บ้านนี่ฟรีพ่อสวัสดีค่ะได้อีหยังพ่อ
ไปทำบุญไหม ฟรี ได้ยังกิน
<laughs> อ้าวพ่อข้างในเป็นของขายบ่อ๋อ อ๋อนู่นไงอันนี้ก็โซนของขายนิดหน่อย แล้วเราจะพาไปดู พามาเบิ่งในวัดพี่น้อง บ่แม่นว่ามาย่างเลาะเล่นเด้ค่ะ เรายังไม่มีที่อยู่ เพราะว่าเต็นท์ยังไม่กาง ลังยังไม่ลงของทุกอย่าง อิหยังคือย่างอั่นอรชรนอนแน่นเดะหิวข้าว <laughs> ทีมแดนเรา
แห่กองบุญ นะครับแห่ผาป่าแห่ต้นดอกไม้เงิน
โอ้ดอกไม้คือสีสันสวยงามแท้
รอบหมู่บ้าน
ถ่ายเอาสุดารัตน์กับดอกไม้นะเปียง
นะครับนำความสนุกสนานเพลิดเพลิน เป็นเกียรติประวัติศักดิ์ศรีศักดิ์สิทธิ์
<laughs> บ่แม่นยายอ้อยเด้ที่สิหยุดทุกพุ่มไม้ถ่ายรูป
แห่งพี่น้องชาววัด
นินทายายอ้อยนะคะ
สว่างค่าร่ม
นี่พี่น้องวัดเพิ่น
โดยได้รับการอุปถัมภ์จาก
สวยงามประดับประดาสวยงามค่ะ
นายกเดีย นะครับไปรถแห่มาบริการเมื่อวานนี้
อุ้ยแล้วสวยจริงๆสวยนะมันตกแต่งงาม
สำหรับวันนี้เป็นมือทับบุญใหญ่
เออ
นะครับได้กราบนิมนต์พระมหาเถระพระคุณเจ้า
สวยมาก
ทุกวัดว่าอาราม
พานบายสีพี่น้องค่ะ
ในเขตอำเภอจตุรพักตรพิมาน ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระเจ้าพระสงฆ์ผู้เป็นหน้าบุญอันประเสริฐ
วันนี้ครูผึ้งกินข้าวแล้วเรียบร้อยนะคะ
มา รับทักษิณานุปทาน
เราจะไม่กินอีกเพราะว่าขี้โพเราออก
รับการถวาย ศาลาการประเรียน หอฉันหอแจก
นี่พี่น้องค่ะศาลาการเปลี่ยนเพิ่น
นะครับ
ปะเลียนเพิ่นมา
ผ่านพ้นไปแล้ว ภาคคำมณี
สวยเขาทำแบบ
คณะกรรมการ
สะอาดสะอ้านสวยงามมากดอกดาวเรืองกะงาม
ผู้จัดงาน โดยการนำของพระเดชพระคุณอาจารย์พระครูธีราธรรมธร
นี่ล่ะพี่น้องท่วงฮอดดอกไม้ดอกไหลไปทั่วทีปแล้วบ่มีแนวถ่าย
พร้อมกับออกตนญาติโยม
ถ่ายจั่งซี้ก็เบิ่งให้อีหล่าแหน่เด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ
พอนายกแม่ท่านนิกา ศรัทธาทั่วไป นะครับ
ว่าสิบ่กินหยังมาเห็นก็คือมี
ได้มีมหรสพให้พี่น้องได้ชื่นชม
หอมแท้
ในงานบุญประเพณีฉลอง
อุ๊ยของกินเยอะอยู่นะคะ
ศาลาการประเรียนของวัดสว่างท่าร่ม
นี่เลย หมูพวง
ฉันใดก็ดีนะครับ
ไส้กรอกฮอทดอก อุ๊ยส้มตำ
วันนี้พระอาจารย์
ส้มตำส้มตำ
คนมี
ส้มตำ
เมตตา
ไส้กรอกก็มีนะคะ
นะครับ พี่น้องได้สะสมบุญสร้างท่านบารมีเป็นองค์
ถ้าใครอยากกินไก่กินได้ตอนนี้ โอ้ย เว้าผิดไข่ แต่ว่าหลังร้านกินบ่ได้เด้อค่ะ อุ๊ย พี่น้องค่ะ เห็นเครื่องส้มตำแล้วอยากกินมาก
ไปแล้ว พี่น้อง
ตำมั่ว
ให้รับราคา
ขนมเบื้องนะคะ ปกติหนูต้องซื้อ แสดงว่าอันนี้ไม่ปกติ ก็เลยไม่ได้ซื้อ <laughs> พี่แพ็ค หมวก เจ้าคือว่าอยากได้หมวกนั่นไงหมวกหมี
มุกมีเหรอ อ่ะคลิปนี้แปดนาทีแล้วพี่น้องค่ะฝากไว้
พี่แพ็คอยากได้หมวกหมี เพราะว่าเราหนาวแห้ง มาเจอพอดี เสื้อแขนยาว ครบแปดนาทีแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องผึ้งกับผ้ายางเลาะเบิงงาน เที่ยวงานนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้อีหลานเนี่ยด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ